สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำแซนด์วิชห่มผ้านะคะ แซนด์วิชชิ้นละสิบบาท สิบห้าบาท ขายหน้าโรงเรียน ทำง่ายขายง่ายกำไรดีค่ะ วิธีห่อวิธีใส่แพ็คง่ายๆนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำแซนด์วิชห่มผ้าของเรานะคะ ก็จะมีขนมปังค่ะ ก็จะเลือกใช้เป็นแบบสีขาวธรรมดาหรือขนมปังโฮลวีตก็เลือกเอาตามชอบเลยนะคะ ซอสมะเขือเทศมายองเนสค่ะ ใครจะใส่มะเขือเทศหรือว่าหอมใหญ่หั่นเป็นเนี่ยค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากก็แกะออกจากกันให้เป็นวงแบบนี้นะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ มะเขือเทศกับหอมใหญ่ไม่ใส่ก็ได้ ปูอัดค่ะ แล้วก็ไส้กรอกยี่ห้ออะไรก็เลือกเอาตามชอบเลยนะคะ ก่อนอื่นวางแผ่นขนมปังลงค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยนะคะ ผักสลัดหรือผักกาดหอมเนี่ยนะคะ วางลงไป หัวท้ายแบบนี้นะคะ ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกวางลงไปนะคะ ใครจะใส่มะเขือเทศด้วยก็ได้ แบบนี้ ใครไม่ชอบทานผักก็ไม่ต้องใส่นะคะ วางไส้กรอกลงไป หอมใหญ่ วางนี้นะคะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศค่ะ ใครชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วก็มายองเนสค่ะ มานี่ แล้วก็พับขึ้นแบบนี้ค่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ เนี่ยค่ะ กล่องใส่แซนด์วิช ปกติจะใส่ทางนี้นะคะ ข้างนี้ แต่เราเปลี่ยนข้างใส่ค่ะ เราจะหันหน้าออกนะคะหันหน้าออกแล้วก็ปิดประกบไว้ค่ะ เก็บให้ดีนะคะ ถ้าเกิดเราทำชิ้นใหญ่จะปิดไม่ลงล็อกเราก็ ใช้ตัวช่วยค่ะ นี่ลงล็อกแบบนี้ กลัวไม่อยู่ก็ใช้แม็กค่ะ แม็กไว้นะคะ แค่นี้ ก็ได้แซนด์วิชห่มผ้าแล้วค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่วัตถุดิบที่เราเลือกใช้ค่ะ ถ้าเกิดไส้กรอกแบบอย่างดีอย่างแพงก็ขายประมาณ สิบห้ายี่สิบ ถ้าเกิดไส้กรอกแบบธรรมดาไม่แพงมากก็ขาย สิบบาทก็ได้นะคะ ยังไงก็มีกำไรค่ะ ต่อไปปูอัดนะคะ ผักสลัดวางลงก่อนค่ะ แล้วก็หอม หรือใครจะใช้เป็นมะเขือเทศราชินีก็หั่นคลึงนะคะ มานี้ค่ะ แล้วก็ปูอัด สองอันแบบนี้นะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ มายองเนสค่ะ จับประกบขึ้นมานะคะ เตรียมกล่องใส่ค่ะ หันหน้าเข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นปิดประกบลงมาค่ะ แซนด์วิชปูอัดเยิ้มๆ ถ้าเกิดลงล็อกอยู่ดีก็ไม่ต้องแม็กก็ได้ค่ะ แต่เพื่อความชัวร์ก็แม็กไว้สักหน่อยนึงนะคะ แค่นี้ก็ได้แซนด์วิชปูอัดแล้วค่ะ ซอสใครชอบมากชอบน้อยใส่ไปค่ะ เยิ้มๆ สวยๆนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ผักก็ได้ค่ะ ก็แค่ นะคะ จะไม่ใส่ หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศก็ได้ค่ะ ก็แค่วาง ผักสลัดลงไปนะคะ ไส้กรอก มายองเนส แค่นี้ค่ะ ขายสิบบาทได้สบายๆเลยนะคะ ก็เลือกไส้กรอกเกรด กลางๆหน่อยค่ะ ไม่แพงมาก แต่ว่าอร่อย นี่ใส่ยัดเข้าไปง่ายๆ พับลงมาค่ะ นี่ จากนั้น แม็กไว้ค่ะ แค่นี้ แซนด์วิชไส้กรอกสิบบาทค่ะ ขายหน้าโรงเรียนง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเด็กไม่ค่อยชอบทานผักเราก็ไม่ต้องใส่มะเขือเทศกับ หอมใหญ่ค่ะ ก็ขายสิบบาทก็ง่ายๆ ผักก็ฉีกไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้นะคะ ปูอัด ก็พับมาค่ะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ ถ้าเกิดลงล็อกแล้วก็ไม่ต้องแม็กนะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ แต่แม็กเพื่อความชัวร์จะได้ไม่หกเละเทะนะคะ ง่ายๆค่ะ แซนด์วิชห่มผ้า ชิ้นละสิบบาท ทำขายกำไรดีนะคะ แซนด์วิชห่มผ้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ทำขายกำไรดีนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายกำไรดีมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ